ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ก็มาพ้อกันนะครับ กับอีก คลิปหนึ่งนะ เป็นคลิปเลขบนได้บาดนี่ ประมาณนี้นะครับ เป็นเด่นบน 10 หน่วยเนาะ งวดที่แล้วกะ มันก็เข้าอยู่ดอก มันก็ถืกอยู่ มันบ่พลาดดอกไอ้หลัก แต่มันสิมาหลัก 10 หรือหลักหน่วยแค่นั้นล่ะนะครับ ตัวเลขก็ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ปักหลัก แต่ว่าทางมานะมันมาแน่นอนนะครับ ชัวร์มาแน่นอนนะ <coughs> อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับ ที่ผมเฮ็ดหลัก 10 หลัก 10 หลักหน่วยนี่ก็คือ 2 3 4 5 นะ 2 3 4 5 นี่ติดแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าผมกะจับตัวเลขให้ผิดนะ เพราะว่าแต้มมันผิดเนาะ งวดเมื่อวานผมเอาแต้มเข้ามา มันก็เลยผิดนะครับ เต็มที่จะจับได้แค่ 57 เพราะว่าผมจับตามแต้มนะครับ มันก็เลยผิดนะ งวดที่แล้วผมก็ลงนะ แต่ว่างวดนี้ เด่นบน 10 หน่วยนะ 6 7 8 ที่เป็น 7 หยัง 6 หยัง 7 หยัง 8 หยังนะ หรือว่า ตัวหน้านี่สิเป็นหยัง ตัวหลังนี่สิเป็นหยัง แค่นั้นล่ะนะครับ แต่คร่าวๆ แล้วนะ ถ้า 6 มานะ ถ้าเกิดว่า 6 มา 6 สิไปอยู่หลักหน่วยนะครับ ถ้า 9 มาก็ 9 อยู่หลักหน่วย เพราะนั้นหลัก 10 แขนๆ ก็คือ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 เพราะว่า 6 7 8 9 นี่มันมา 10 หน่วยได้ แต่ถ้าเกิดมาหลัก 10 ก็คือ 7 กับ 8 ถ้าเกิดว่า 6 7 8 ไปหลักหน่วยก็ 6 อยู่หลักหน่วยกับ 9 อยู่หลักหน่วยนะครับ แต่ว่าพี่น้องอย่าไปจับไอ้ 6 7 6 7 9 อิหยังซี้ ก็บ่รู้คือกันนะ ว่าตัวท้ายมันสิคือเป็นอิหยังนะ เดี๋ยวผมให้คร่าวๆ ไปก่อนนะครับ คร่าวๆ นะ อันนี้ให้พี่น้องไปหาหลัก 10 หลักหน่วยใส่เองนะ ถ้าเกิดว่ามักหลัก 10 เป็นตัวนี้ แต่มันมานะ มันมาชัวร์นะครับ มาแน่นอนแหละ คุณเด้ 71 72 73 74 78 81 82 83 84 88 91 92 93 94แล้วก็98อันนี้เป็นชุดบนนะครับยังบ่ทันได้ตัดนะเบิ่งว่าผมสิตัดถือบ่งวดนี้ <coughs> คือจังว่าล่ะที่เว้าให้ฟังเมื่อกี้นี่มัน งวดที่แล้วผมเอาแต้มมาตัดเนาะ เอาแต้มมาตัดมันก็เลยบ่ถึงไอ้ตัวนั้น นะ งวดที่แล้วผมก็เฮ็ดนั่นล่ะกะพี่น้องก็เบิ่งเอาคล้ายๆกัน บ่คล้ายหรอกว่า งวดที่แล้วก็2 3 2x 3x 4x 5x มันออก58แม่นบ่ อันนี้ก็6 7 8 9ตัวนี้สิเป็นหยังหลักหน่วยนะ คุณนะ งวดที่แล้วก็ได้จับก็ได้ แต่ให้เม็ดเดียวแขนๆไปก็เป็น นี่ละ37 39กับ57นะมันบ่ฮอด58นะครับ3ตัวให้537 538 539กะ บ่เข้านะแต่ว่างวดนี้ก็ นี่ละตัวเลขสิอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ยังบ่ได้ตัดได้คัดสุดท้ายอีหลีผมก็สิให้แค่ บ่กี่หางดอก นะไอ้จริงเบิ่งคือจังว่า คือให้หลายตัวแท้อิหยังสินะ แต่ว่าคันสรุปอีหลี <coughs> สรุปอีหลีผมก็ให้แค่ 2-3 หางแค่นั้นละเลขนะครับฮอดมือมันอีหลีก็ได้ บ่ได้ให้หลายไอ้ชุดหลายอันนั้นดอกก็คือลงชุดนี้กับชุดเดียวนี่ละนะครับแต่ว่าสิตัดดับตัดเด่นมาจากนี่อีกที่นึงนะครับ นะ อันนี้เป็นชุดสรุปของงวดที่แล้วเห็นบ่นะผมจะให้แค่3หางแค่นั้นละเลข37 57แล้วก็38เลขล่างคือกันเลขล่างกับบ่เข้า นะเพราะเข้าใจว่า13579สิมาเขาก็เลยจับแค่นี้นะครับ แต่จริงบทสรุปผมก็ให้แค่บน3หางล่าง3หาง อันนี้เลข3ตัวให้ไป037 337แล้วก็537ออก2585มานี่ บ่คิดว่า อันนั้นแต่ว่า8นี่ก็เป็นตัวเด่น ที่ผมเคยให้เว้าทุกฟังทุกคลิปนั่นแหละ8คือมามืดนะถ้าเกิดว่าไผจำได้ <coughs> แต่บ่ได้จับได้58 <laughs> วันนี้นะครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะ ที่ตัวมามืดผมก็บอกทุกคลิปนั่นแหละ เอาหน่วยล่างบวก1นะใส่หน่วยล่างบวก1หน่วยล่างบวก1หน่วยล่างงวดนี้ก็คือเลข2เนาะ2บวก1มันกะ ให้เด่นไปที่เลข3ก่อน นะ ให้เด่นไปที่เลข3ตัวเด่นๆแน่นะเด่นขึ้นมาแน่นะผมเริ่มขีดให้นะครับให้พี่น้องไปหาดับหาเด่นเบิ่ง4นี่ เบิดปีมันบ่ทันออก4 4อยู่นะเลขบนนี่ หรือว่าจังใด ปีนี้เลข4บ่ทันออกจักเที่ยเด้ เลขหน่วยบนนี่ <coughs> 10บนหน่วยบนบ่มี4จักเที่ยงวดนี้ แต่ออกได้อยู่แล้วเลขล่างแต่เลขบนบ่เห็นออก4จักเที่ย หรือว่าสิเด่นไปทาง8บ่6 8 7 8ไปพี่บ่ นะคร่าวๆก่อนนะครับผมยังบ่ได้เบิ่งดับเบิ่งเด่นดีปานใด เดี๋ยวจังว่ากันนะครับเอา10หน่วยนี่ให้พี่น้องไปหาเอาโลดนี่แต่ถ้าเกิด6มาเนี่ยผมคิดว่า6จะมาหลักหน่วยนะ9ถ้า9มา9จะมาหลักหน่วยแต่ที่แน่ๆเด่นแล้ว6 7 8ถ้า6 7 8มาผมว่า7กับ8น่าจะอยู่หลัก10นะครับแต่6กับ9นี่น่าจะไปหลักหน่วยนะถ้าเกิดมันมาไอ้เลข4ตัวมันนี่นะ กะ ใส่ตัวนี้แหละ เดี๋ยว ใส่ตัวเดียวก็พอนะ ใช้หลักหมื่นก็พอหน่วย10ร้อยพันหมื่น หน่วย10ร้อยพันหมื่น ใส่หลักหมื่นนะครับ ใส่หลักหมื่นตัวเดียวพอ มาเป็น10หน่วยนี่ เดี๋ยว <coughs> นี่เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็น หน่วย10ร้อยพันหมื่นหมื่นงวดนี้ก็คือเลข7นะ เป็นหลัก10หน่วยนี่7 8 9ให้มันได้4ตัวนะครับ ให้พี่น้องไปยืดแบบนี้ใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือตัวนี้เขากะลด1แล้วก็เพิ่มไปอีก2ก็เป็น6 7 8 9นะก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับใส่หลักหมื่นตัวเดียวพอ นะ งวดนี้ก็คือ6 6 7 8 9นั่นแหละที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งใช้หลักหมื่นนะพี่น้องไปย้อนเบิ่งเอาเองนะครับ เนี่ย พี่น้องไปย้อนเบิ่งหลายๆงวดนะครับ ปีนี้มันยังบ่หลุดนะ บ่มาหลัก10กับหลักหน่วยล่ะไอ้ที่ผมเฮ็ดให้นี่6 7 8 9นี่ ทีนี้เด่นตัวที่2ผมก็เคยบอกอยู่ หลักร้อยครั้งที่1เพิ่ม1ลด1เห็นบ่อันนี้เป็น7ก็เป็น8เป็น6นั่นเด่นละ6 7 8อีกแล้ว ซึ่งแน่นอน6 7 8ชนกันอยู่นี่ หลัก10ครั้งที่3ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3 10ครั้งที่3ได้9ได้7เด่นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเด่นสุด7กับ8นะครับ โอเค เพราะในเด่นสุดเรา7กับ8นะ ต้องติดนะครับ10หน่วยนี่ จักตัวใดสิมานะจังว่ากันนะครับหรือว่า8สิมา หลักหน่วยอีกบ่ แต่มันเด่นอยู่ที่10หน่วยแล้ว6 7 8 9เด่นสุดก็คือ7กับ8นะครับ ลงเร็วๆเนี่ยจังน้อยเดี๋ยวก็ไปตรงกับเลขดังเลขอั้นเพิ่นอีกละนะจักตัวใดละที่ตรงสิ อันนั้นผมก็บ่ได้เบิ่งปานใด แล้วก็ อันนี้นะครับ หวยลาว ให้เมื่อคืนนี่ให้ไปในกลุ่มนะบ่ได้ลงในนี่ให้นะครับ มันก็ออก1606บ่ก็เข้าที่เลข ตัวนี้อยู่นะครับหวยลาว เมื่อคืนนะครับ ออก1606หรือ0616นี่แหละ ผมก็บ่ได้เบิ่งปานใด ผมให้ซื่อๆนะแต่ผมบ่ได้ไอ้นั่นหวยลาวบ่ได้ซื้อนะครับหวยลาวนี่ก็ได้ บ่ได้เล่นเล่นบางมือก็เล่นบางมือก็บ่เล่นละอันนี้เป็นเลขล่างของงวดที่สิถึงนี่แหละอันนี้แต้ม3 4 3 5 4 3 2 1เนาะ สำหรับพี่น้องที่เขาอยากเข้ากลุ่ม นะ หวยผมกับบ่ค่อยได้ไอ้ บ่ค่อยมีเวลาลง YouTube ก็เฮินนะ แต่อยากพี่น้องที่เข้ากลุ่มก็ ให้เพิ่มด้วยเบอร์โทรเด้อ เนี่ยด้วยโทรคนว่าด้วยเบอร์โทรเด้อด้วยเบอร์ โทร ท่านเพิ่มด้วย ID Line มันสิบ่เข้านะครับต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรก็คือ 0631745975 นะ ผมก็อยากให้พี่น้องได้คือกันนะถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มก็ได้ เพราะว่า YouTube บางที่ผมก็บ่ได้มีเวลาลงให้นะครับผมให้เข้าฟรีนะครับกลุ่มฟรี กะ ผมก็สิลงหวย สารพัดหวยแน่ล่ะว่าคันอันใดมั่นใจผมก็ลงให้นะเป็นหวยฮานอย หวยลาวบ่ หวยฮานอยเฉพาะกิจหวยลาว หวยหุ้นอิหยังก็แล้วแต่นะคันผมอันใดมั่นใจผมก็ลงแล้วก็ผมมีเวลาผมก็ลงให้ในกลุ่มนะ YouTube ผมบ่ค่อยมีเวลาลงให้ปานใด กะคันผู้ใดสิเข้ากลุ่มกะนี่ล่ะ บันทึกเบอร์ผมแล้วก็เพิ่มด้วยเบอร์โทรเข้าไปแล้วก็ ทักมาเดี๋ยวผมสิดึงเข้ากลุ่มฟรีนะครับบ่ได้เสียเงินเสียนั่นคือหมู่เพิ่นดอก นะอันนี้เป็น10หน่วยบนให้พี่น้องไปพิจารณาก่อนนะครับ งวดวันที่16ธันวาคมนะครับ6 7 8 9เด่นสุด7 8 7กับ8นะครับรอง6กับ9นะ ก็ลองเบิ่งอันนี้คร่าวๆผมให้ไปแล้ว เดี๋ยวจังมาเบิ่ง ดับเบิ่งเด่นอีกทีนึง ฮอดมือดีก็สิตัดให้ประมาณ2-3หางนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ